ชาตินี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้ว ขอให้ทุ่มเทสร้างบารมีอย่างมีความสุขทุกๆวัน ติดตามตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม หลวงพี่ชื่อพระฮุ่ยเหย้า พุทธินันโท ปัจจุบันปฏิบัติศาสนกิจที่วัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียหลวงพี่เป็นพระมาเลเซียเกิดที่มาเลเซีย มาเลเซียเป็นประเทศที่ศาสนาหลักไม่ใช่พระพุทธศาสนา ตั้งแต่เด็กไม่ค่อยมีโอกาสนะที่จะได้เห็นวัดเห็นพระพุทธรูป หรือได้เห็นพระ แม้กระทั่งโอกาสที่จะฟังธรรมก็ไม่มีจนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้อ่านธรรมะจากอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นเริ่มสนใจพระพุทธศาสนาศึกษาธรรมะเริ่มทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ ตอนที่อ่านได้พบเจอประโยคนี้ว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษาทำให้หลวงพี่รู้สึกสงสัย แล้วก็สนใจมาก ไม่เข้าใจทำไมเราได้เกิดเป็นผู้ชายแล้วต้องบวชแล้วทำไมต้องเป็นหนึ่งพรรษาด้วยหลวงพี่ก็เลยเริ่มไป Google เกี่ยวกับการบวชได้ไปเจอเว็บไซต์โครงการบวชพระนานาชาติ ไอดอ แล้วก็ได้เห็นสกู๊ปวิดีโอต่างๆอธิบายถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพระตอนนั้นก็รู้สึกสนใจ แล้วก็อยากจะมาลองใช้ชีวิตอย่างพระแต่ตอนนั้นก็ คือพ่อแม่จะไม่ให้ไปถ้าเราดูในหนังจีนนะคนที่จะไปบวชส่วนมากก็เป็นคนที่มีปัญหาไปบวชเพื่อที่จะหนีปัญหาถ้าหลวงพี่ไปบวชตอนนั้นนะเขาก็คงจะมองเราอย่างนั้นนะก็เลยยังไม่ได้ไปบวชแต่ก็ศึกษาธรรมะไปทุกๆวันจนกระทั่ง ในปีสุดท้ายของการเรียนแพทย์มีวันหนึ่งหลวงพี่ก็ได้เข้าร่วมพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ได้นั่งสมาธิฟังเสียงหลวงพ่อนำนั่งบูชาข้าวพระแล้วก็ได้เจอประสบการณ์ภายใน ได้ตกศูนย์แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากตอนนั้นก็จะมีความคิดที่จะบวชเกิดขึ้นมาอีกเสร็จพิธีบูชาข้าวพระวันนั้นนะหลวงพี่ก็เลยไปค้นหาวิธีการนะที่จะไปบวชได้จนกระทั่งวันหนึ่งวันนั้นหลวงพี่จะไปจ่ายค่าเทอมปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แจ้งหลวงพี่ว่าคุณได้จ่ายค่าเทอมไปแล้วนะซึ่งหลวงพี่ก็รู้สึกงงเหมือนกันนะเพราะว่าปกติหลวงพี่ก็จะมาจ่ายช่วงประมาณเดือนนี้แหละตอนนั้นก็เงินที่ไม่ได้จ่ายค่าเทอมครั้งนั้นเป็นเงินที่ได้ cover ทั้งค่าสมัครบวชค่าตั๋วบินค่าทำวีซ่าพอดีเลยคือมันมีหลายๆอย่างเหมือนกับว่าตอกย้ำปีนี้เราต้องไปบวชให้ได้ค่อยๆหาวิธีการวางแผนทุกอย่างทำสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดก็คือไปขออนุญาตจากพ่อแม่ก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าปีนี้ลูกจะไปบวชนะ <laughs> บวชหนึ่งเดือนบวชหนึ่งแม่ก็เงียบไปสักพักก็ถามว่าทำไมลูกจะไปบวชล่ะแม่เป็นห่วงนะกลัวว่าจะไม่กลับมาแต่สุดท้ายแม่ก็ยอมแหละนะหนึ่งเดือนไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับแล้วแต่ตอนนั้นคิดว่าจะกลับจริงๆนะกลับมาไปเป็นหมอให้พ่อแม่ภูมิใจ หลังจากได้ เข้าอบรมจริงๆแล้วหลวงพี่ปลื้มตั้งแต่วันแรกนะที่มารายงานตัวยังจำได้ว่าวันนั้นแล้วก็มองไปที่พระมหาธรรมกายเจดีย์หลวงพี่มีความรู้สึกว่าปลื้มมากขนลุกตอนนั้นเราคงจะต้องอยู่นานกว่าหนึ่งเดือนแล้วแหละมันคงไม่ใช่หนึ่งเดือนแล้วแหละซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่อัศจรรย์มากแต่ตัวเองก็อธิบายไม่ถูกว่า ทำไมก็เลยค่อยๆอบรมไปมีวันหนึ่งตอนเช้าหลังจากได้ทำวัดเช้าแล้วเราก็นั่งสมาธิแล้วก็นั่งเห็นตัวเองแก้วใสอยู่ในกลางกายของเราก็รู้สึกเรามาเข้าอบรมแค่ไม่กี่วันแล้วนั่งดีอย่างนี้นั่นก็เป็นความปลื้มอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะต้องอยู่นานๆหน่อยนะการที่จะได้ประสบการณ์ภายในอย่างนี้ถ้าบวชก็คงได้ง่ายกว่าตอนที่เราใช้ชีวิตอย่างฆราวาสผมพี่รู้สึกว่าการบวชครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือการนั่งสมาธิประสบการณ์ภายในเกิดขึ้นอย่างมากมายเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้เจอดังนั้นก็เลยคิดว่าถ้าจะพัฒนาการปฏิบัติธรรมของเราการนั่งสมาธิของเราหรือจะเข้าถึงธรรมยังไงก็ต้องอยู่เป็นเพศสมณะวันนั้นก็เป็นวันที่หลวงพี่ตัดสินใจต้องโทรกลับบ้านแล้วแหละต้องไปบอกพ่อแม่ว่าลูกขออยู่ต่อนั่นก็เป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหลวงพี่ในการบวช หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของคนที่เรียนจบหมออายุ ยี่สิบห้า ก็น่าจะเป็นการสละความสำเร็จทางโลกการสละอนาคตที่จะได้เป็นหมอใหญ่ได้ตังค์เยอะแต่สำหรับหลวงพี่หลวงพี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันยากเพราะว่าเรามีตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่หลวงพ่อได้เทศน์ให้เราฟังนั่นแหละถ้าเทียบกับพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตของเราก็ไม่ได้มีความสุขมากอย่างท่านหรอกดังนั้นเราก็มีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของเราเป็นต้นแบบของเรา เราก็ได้เวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติแล้วดังนั้นเราก็คงเคยเป็นหมอที่ดีที่สุดของโลกแล้วเคยเป็นทนายความเคยเป็นพระราชาเคยเป็นมหาเศรษฐีรู้สึกว่าความสำเร็จทางโลกเราก็น่าจะเคยเคยได้สัมผัสแล้วดังนั้นมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าสิ่งพวกนี้ไม่ได้มีความหมายหรือว่าไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจของหลวงพี่ที่จะอยู่ประสบความสำเร็จทางโลกแต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่จะบอกพ่อแม่ที่ห่วงใยอนาคตของลูกที่รักเรามาตลอดดูแลเรามาตลอดสุดท้ายก็ ได้คุยกับพ่อแม่นั่นแหละพ่อแม่ก็ต้องยอมลูกด้วยความรักต่อลูกนะหลวงพี่ก็เลยได้บวชมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งปัจจุบันก็ได้ชวนพ่อแม่เข้าวัดสิ่งที่หลวงพี่ปลื้มที่สุดก็คือได้ชวนพ่อแม่มาวัดมาสวดมนต์นั่งสมาธิอาราธนาศีลห้าฟังธรรมทุกวันตอนทำวัดเช้าทำวัดเย็นออนไลน์แล้ววันอาทิตย์พ่อแม่ก็ได้มาวัดมาถวายภัตตาหารซึ่งในคำสอนของพระพุทธศาสนาของเราการที่เราได้เลี้ยงดูพ่อแม่ตอบแทนด้วยข้าวปลาอาหารด้วยการดูแลก็ไม่สู้ที่เราได้พาพ่อแม่ได้ทำทานได้รักษาศีลได้นั่งสมาธิได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาซึ่งหลวงพี่ก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกปลื้มใจที่เราได้ตอบแทนพ่อแม่อย่างแท้จริง สิ่งที่หลวงพี่ได้ฝึกมาแล้วก็รู้สึกได้ผลก็คือการทำให้ตัวเองได้สร้างบารมีทุกวันอย่างมีความสุขให้ อยู่เป็นพระอย่างมีความสุขนอกจากให้ความสุขให้ตัวเองแล้วก็ยังให้ความสุขให้คนอื่นเป็นคนที่สร้างความสุขถ้าคำหลวงพ่อก็คือให้สร้างบรรยากาศดีๆในการปฏิบัติธรรมด้วยรอยยิ้มและปิยวาจานี่เป็นสิ่งที่หลวงพี่ทำมาตลอดนะแล้วก็ที่พูดถึงต้องสร้างความสุขให้คนรอบข้างด้วยบางครั้งถ้าเราเน้นแต่ความสุขของตัวเองเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำตามลำพังได้ดังนั้นขอให้ทุกคนให้มีใจที่กว้างขวางนะมีใจที่เมตตามีใจที่บริสุทธิ์มากที่สุดเพื่อที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งทำที่สุดแห่งธรรมได้เกิดขึ้นอย่าง รวดเร็ว